สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาชมแปลง Permaculture ตอนที่ออกดอกแล้วนะคะ ทำแปลงผัก Permaculture นะคะ ซึ่งบ้านเล็กในป่าใหญ่แล้วก็ทำแปลง Permaculture นี่ทั้งปลูกดอกไม้นะคะ ปลูกต้นไม้แล้วก็แปลงผักด้วยนะคะ ก็ตัวนี้ก็คือปลูกที่บ้านนะคะ ปีนี้ได้ทำที่บ้านไม่ได้ทำที่ไร่ เพราะว่า ยังไม่มีเวลานะคะ ที่ไร่มีทำคลองไส้ไก่นะคะ มีการปรับพื้นที่นิดนึง แล้วก็กำลัง เตรียมการเรื่องของน้ำนะคะ แล้วก็ความสมบูรณ์ ในระบบนิเวศมากขึ้นนะคะ ปีนี้ก็เลยได้แปลงที่บ้านนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดเล็กไม่ถึง1ไร่นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นรูปแบบการทำที่มันเป็นทั้ง เล็กแล้วก็ใหญ่นะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังโน้นนะคะ อย่างนั้นตรงนั้นคือเป็นต้นอินทผลัมซึ่งมันอยู่ในเขตพื้นที่บ้านแล้วมันอยู่ใกล้สายไฟแล้วก็เลยต้องเอาออกนะคะ ที่จริงเสียดายมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในระบบนิเวศที่เราต้องการอยากจะให้มีในพื้นที่นะคะ แต่ว่าสายไฟบ้านเราก็อย่างที่ว่านะคะ จนกว่าจะมีการเอาลง ใต้ดินเนาะค่ะ เราถึงจะสามารถกลับมาปลูกได้นะคะ แต่ว่าอินทผลัมเราก็ไปปลูกที่ไร่ไว้ด้วยค่ะนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูผักของเรากันดีกว่านะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มี ที่เห็นอยู่นี่ มีกวางตุ้งนะคะ แล้วก็ กำลังออกดอกเนาะ เห็นเนาะ มีกำลังออกดอก ซึ่งอยากจะให้ทุกคนมาเห็นตอนที่กำลังออกดอกนี่แหละค่ะ ก่อนหน้านี้คลิปที่แล้วมีการนำ เข้าสวนเข้าพื้นที่แล้วนะคะ แล้วตอนนั้นแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ออกดอกเนาะ แล้วก็ ตัวเนี้ยผักพฤกษ์ยังไม่ออก ตอนนี้ออกแล้วนะ ปีที่แล้วนี่เราได้แปลงผักพฤกษ์ขนาดใหญ่เลยนะคะ ทุ่งผักพฤกษ์ที่ไร่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีโขมนะคะ ผักโขมเทศนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็สั่งซื้อ เมล็ดพันธุ์มานะคะ ทีนี้ที่เห็นว่าตรงนี้มี ผักกาดด้วยนะคะ กาดขาว เราปลูกอะไรหลากหลายเพราะว่า เพื่อให้เขาช่วยเหลือกันนะคะ เป็นสังคมพืชที่ดี เพราะบางส่วนก็จะมีการตัดไปบ้างแล้ว วันนี้ต้องรีบพามาชม เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะโดนตัดในส่วนที่ต้นที่ออกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะกำลังโต อยากจะให้มาดู แปลง รอบที่แล้วนะคะ ก็ แปลงนี้นะคะยังไม่โตตอนนี้โตแล้วนะ พามาดูว่าสลัดตอนโตแล้วเป็นไง เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะ ซึ่งใบเขาก็ค่อนข้างมีความแข็งแรงนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่โตพอเท่าไหร่นะคะ ความหนายังไม่ค่อยได้ ความจริงเราก็จะต้องหนากว่านี้นะคะ ยังอ่อนอยู่เลยนะคะ นี่คะน้านะคะ ซึ่งเราปลูก เราก็มีการปลูกผสมผสานนะคะ เพื่อให้อิงอาศัยกัน นู่นค่ะ ซึ่งก็มีเชอร์รี่นะคะ ต้นเชอร์รี่ด้วย แล้วก็มีมะเฟืองนะคะ นี่คือลักษณะแปลงที่ทำนะคะ ที่บ้านอาจจะไม่ได้มีเยอะมาก เพราะว่าพื้นที่มีเท่านี้ แต่ว่ายังใช้พื้นที่ยังไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะนำ ทำรูปแบบที่ เต็มประสิทธิภาพมากกว่านี้ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ ชมอีกครั้งนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ